ลูกเสือพาไปพี่น้องเพิ่นนอนกองกันเอเล่เลยเพิ่น ลูกชายเพิ่นนอนหงายท้องแผ่แว่กันนี่
นอน
ภารกิจวันนี้เราจะมาเก็บตุง
ภารกิจไปก็เหลืออยู่ครึ่งนึงทำอะไร
แล้วว่าต้นอันนั้นเล่าต้นนั้นน่ะจะปล่อยเสื้อหลบประดา ต้นโมก แล้วจะปล่อยน้ำเสื้ออยู่บ่แล้วบอก แล้วว่าไม่แม่นปล่อยเสื้อไม่ชุดบ่นั่นน่ะ แล้วว่าเมื่อกี้นี่นะ
ไม่เขาอะดูแลตรงนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเขาดอก
เนาะ
เขาอะดูแลดียิ่งกว่า
เราเออแม่น
เออ ไม่ต้องห่วงแกหรอกแกดูแลอยู่แล้วตรงนี้น่ะ
เขาก็ว่าในนั้นแล้วเราเบิ่ง ป้าว่าแม่นบ่
ไอ้นั้นก็เปิดจนแบบ
เพราะว่า
โอ้โหวันนั้น
จนไหลเยิ้มเลยบ่
เออคอยเปิดจนท่วมเลย
หยาดเยิ้ม
เสียค่าน้ำมันจะมีอันนั้น
อืม
ไม่ยอมเปิดละเปิดลาก็
เออ
ค่าน้ำนี่ล่ะ
ค่าน้ำก็ว่าแล้วเนี่ยมันใส่ไฟมันบ่คือโซลาร์เซลล์ได้
อ้าว เอฟ ซี
มีเงินซื้อซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่คือเสียแค่เดียวเนาะ
เออแมน
อ๋อ
บัดนี้เปิดเลยเบิดมือเบิดเว้น
เออเอา
อืม ถ้าเป็นค่าไฟเนี่ยโอ้ยบานเบอะ
อันนี้ เอาย่า
ฮะ
ไปหาครีมมาเนี่ย มีแต่ลวดเด้นี่ แกะมือแกะบ่ได้เด้
ที่เมื่อวานเนี่ยจะเขาเก็บไว้มองเลยโอ้ยอยู่ปุ๊บ
เราเก็บไปแล้ ว
มีไซส์แล้ว
เราเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
นี่นี่ภาษาภาษานี่เลย
บ่ทางเทิงหั่นแหล้ว
ไม่เป็นไรเอาเอามือเราเนี่ยแหละ
เอาเอาแบบนี้อะไรแกเอา
ปูนสูงๆน่ะแม่พาเก้าอี้แล้วนะ
ที่ สงสัยจะอยู่ที่เลยเด้บ่านี่อยู่หัน
ครับ มือไม้จัง พอเห็นกับมือไม้แล้วจังมาเอาไม้ลงอยู่คันบ่เอาลงก็ตั้งกระโดไว้อยู่
อ่ะอ่ะมามามาไปจับถุงให้อ่ะ
สี่สี่เลยยังไง
เอามาใส่หมวก
ฮะ
เออจะจับดูดู
วันนี้มีภาษามาช่วยนะคะ
โอ้
โอ้
ที่ยังไง
โหยาชิ
ย่าชีคือเก่งแต่ว่า
นี่ไงนี่ไง
สุดยอดเลยแข็งแรงมากท่านผู้ชม
อันนี้คือมันออกแล้ว
เออมันออกแล้วอ่ะ
ออกแล้ว เอามาอิงไว้อีกที
ไม่ไม่ก็ช่วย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 กันจับ
เออ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
เลิกลาแล้ว คนไหนทำคนนั้นเก็บบ่ได้ไปบอกลูกเสือมาเก็บนะเฮ้ย
อ้าวเออ
มาเทศไว้บ่เก็บ
แม่นความเลยเนี่ย
มานี่
นี่ติ
เออ
เอออ่ะ
ลุงเสือเฮ็ดได้หมองนี่
คนไหนทำคนนั้นเก็บอืม
เออ
ลุงเสือมาเฮ็ดเด้อมาเก็บเด้อเจ้า
ฮะ
อืม
แล้วไปเถอะลุง
เดี๋ยวเด้ อลุงเสือเนี่ย
ลุงเสือเฮ็ดงาน หาเงินใส่อย่างใหญ่เลยช่วงนี้
อืม
<laughs> ยามใส่นี่
ใส่หนี
ใครอยู่หาไงหาได้
ใจยังกัน
ไม่มีใครไม่มีหนี้บนโลกใบนี้
เอา เอาภาษาก็ใส่นี่คือกันคือเดียวบ่
วาย
เงินล้านแม่นบ่
จากเงินล้านจากเงินธกสแล้วยามนี้
อ่าเพราะว่า YouTube แต่ละคนก็มีหนี้ธกส
มีนี่
ทุกอัน
มีหนี้รถมีหนี้
ธกสแล้วนะยายามนี้
โอ้โหโทรศัพท์มีหนี้กับลูกอีก
มีธ
อ้าวทุกคนเอ้ย
กสตอนนี้ก็เหลืออยู่ไป
สู้ต่อ สู้ต่อไปพวกเราชีวิตพวกเรา
กองทุนหมู่บ้าน
อืม
เงินหลายล้านนะ ล้านหนึ่งล้านสองล้านสามมันภาษามีบ่
แล้ว เราก็จะมีคอมเมนต์ว่าอ้าวแล้วแล้วแล้วถ้า แล้วถ้าไม่มีหนี้แล้วพวกคุณไปกู้ทำไมมันถึงไม่มีหนี้ไง
อ้า
อ้า
ว
ว
คนเอาแล้วกัน
อ้าวเขาเรียกว่าคนมีเครดิต
คนมีเครดิต
มีแนวใส่แล้ว
เขาบอกว่าคนมีหนี้น่ะคือคนรวย
คนมีเครดิตลุงบอก
ผู้ใดที่มา
อืม
ไม่มีเครดิตนะ
แต่ว่ามีเครดิต
ไม่มีเครดิตนะยืมไม่ได้นะวะ
พูนประดาต้นหนึ่งพูน
เออ
ใช่
โน่นโน่นโน่นอยู่พูน
โอ้ คนนี้ที่ใส่สีเหลืองอ้อย
อืม
แล้วก็อันนั้นเด้ออันอันนี้เราก็เอาเฮา
งอย
เออ
อะไรนะ
อ๋อไฟทางนี้บ่
ประดับเรานะ
เออม้วนแล้วม้วนม้วนอยู่ไหน
ม้วนอยู่จะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะย้ายไปมุม
ลาได้หนี
หมดนี่บ่บ่แม่นเฮาเอาไว้แบบนี้บ่
อื่นนะท่านผู้ชม เออไปเอาย้ายกล้องย้ายกล้อง
แล้ว ยามมีงานแล้วก็เอาออกมา เฮาเฮาตั้งไว้ในนี้เลยเนาะ
เออ
เอาเข้าไปไว้เอายกยกเข้าไปไว้
แม่ อันใด
ไฟไฟเออยกไปเป็นอันนี้เลยแล้ว
เออ อ่ะ
ถ้าเราถ้าเรา
ไปไปยกเข้าเลยย่ายกเข้าเลย
ยกยกเข้าไปไว้ใน
เออใช่ใช่ใช่
ที่ มามาช่วยกันยกนะ
เออ มันหนักเล็กเด้
ยกไว้ยามเฮาอยากประดับเฮาก็ประดับเลยนะ
เสียบไฟใส่โหลด
อืม
ไปไว้ซิเลยด้วยมันเก็บมังมือด้วย ถามตาก่อน
เราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังสิเอาจังสิ
เออกับแม่นตัว เจ้าอย่างงานถอยหลังบอก
เออ
มันยากว่าเฮาได้อยู่เฮาข้างผิดเฮาข้างหน้าผิด เอาเฮาข้าง ข้างด้านหน้า
นี่นี่นี่เปลี่ยนแปลงทางนี้นะเปลี่ยนมานี่เขาจะได้ปีนขึ้นข้างบนนี้ นี่นี่นี่มาทางนี้จะต้องปีนไปข้างบน นี่มาวางบนกระดานนี้น่ะ ไม่เสือจะได้ปีนขึ้นบนนี้ไง อ้าวแล้วจะเอาลงยังไงอ่ะ เพราะมันสูง ไม่เก็บออกเลยเก็บไว้เฉยๆแกะสายไฟออกเลยเขาไม่มีใครทำแบบนี้ เออเชื่อค่อย เอามายกมายกมาตรงนี้เขาจะได้ปีนขึ้นตรงนี้ ฮะ เหรอเอาอย่างนั้นเหรอ
เออ เจ้าพอดีอยากเก็บตากแดดบ่
ฮะ ไม่มีไม่เป็นไร เออ แต่ไม่มีไม่เป็นไรมันไม่
อ้าวดาดายังไม่ได้เก็บอันนี้บอก
ม้วนม้วนธรรมดานี่ เออม้วนธรรมดานี่แหละ
ลืมบอก ลืมบอกนะเดินไปซื่อๆให้ปิดให้เราไหมเนี่ยนาน
บ่
บอก
ต้นสัตว์
ฮะไปไว้คอกวัวเหรอ
แกะไฟแมน
เจ้าอย่าตกใจนะเสือ
ตกใจทำไม
เอาขอบวัว
มันไกลเกินเขาจะขนไปกันยังไงสบ
เออนั่นแหละมันไกลเกินนั่นแหละของว่านะ ว่าจะเอาขึ้นไปพูดมันไม่ได้ตาโผล่มันก็ไกลเลย
แบก แบกเพื่อสิฮอดสิ โอ้เสือสมัดแบบไหนหาหมองแกะ
มันต้องมีครีมด้วยเพราะว่ามันมีลวด
เหรอ
อืม
อืมต้องไปหาครีมมานี่
ถ้าไม่มีลวดก็ใครมีถุงมือก็ต้องแกะลวด
เฮ้ยมันแกะไม่ได้หรอกลวดแล้วมันต้อง
นี่นี่เอา
ต้องตัด
โอ้ลวดอันนี้มันแกะได้อยู่
โอเคได้แกะได้แกะได้ไม่ต้องใช้ครีมก็ได้
ลวดมันไม่ใช่ลวดแข็ง
เป็นลวดอ่อนเล็กๆ
เออ
เอาลวดออกให้หมดอย่างเดียวก่อนไม่งั้นมันมันแกะไม่ได้
เอาออกหาอะไรมาใส่เด้อ
อืม
ทิ้งไปทั่วที่ไม่ได้เลย
นั่นนั่นไว้บนโต๊ะก่อน กองไว้บนโต๊ะก่อนภาษา
ลวดนะ
นี่ไงกองไว้
อืมมียาห้องน้ำเดี๋ยว
ดีนะมันไม่ใช่รวดอันนี้
สำคัญอันนี้เขาพันไปไหนอะเสือพันแบบ
อ๋อเขาเขาม้วนม้วน
เดี๋ยวค่อยเอาออกเองเขาค่อยเป็นคน
ไหน
เขาพันพันอยู่
ค่อยเป็นคนพัน
ในลวดหมดละมั้งเสือ
หมดแล้วมีแค่นิดเดียว
ค่อยเป็นคนพันเดี๋ยวค่อย
นี่นี่
มัด
จะออก
อันอันนี้
นิดเดียวเอง
เอง
นี่ไง
เบิดแล้วนะประโยชน์ผม ใช่ไหม
อืม
ไม่มีแหละ มัดแต่ไอ้ตรงที่อันนี้มันเฉยๆ
ข้างล่างมัน
ตรงที่มันมาอันนั้นกันนะนะมัดไว้แค่นั้นแหละบ่ได้มัดหลาย
เออ
มันต้องแกะข้างบนหรือมันออกมา
อืม
ตั้งแต่อันนี้ก่อนหางมัน
อันนั้นอันนั้นประดาขมวลเขาน่าจะรู้แหละ
มันเริ่มจากหาง อ่ะ
อะไรจ๊ะ
โอ้ยเสือเอ้ย
นั่นอันนั้นอันนั้นยาชีนี่ไง เนี่ยเจ้าเจ้ากับประ
มันเริ่มจากหาง
นี่ไง
ดาน่ะ เออเจ้าต้องรู้ว่าเจ้าม้วนตรงไหน
อันนี้บอกโอ
อันนี้เสือเขารู้
้
ดึงไปนู่นดึงไปนู่น
อยู่ว่าเขาทำตรงไหน
โอ้อันนี้บอกแนวใส่มัน
แมน
เออมันเริ่มจากหางมันก่อน
อ๋อต้องม้วน
ปักอยู่ที่หลังสุด
ป้าดาไปเอาที่ร้านปุ๊บ่
เออ แล้วเราอันเดียวเห็นท่าอันเดียวนี่ละ
เออก็เห็นนั่นแหละอยู่ในตู้อันหนึ่ง
นี่แหละ
เออเอาเสือม้วน
อันหนึงจะอยู่ที่เลย
ม้วนแล้วมาทันได้เห็นหางมันเลย เออเอาโอเค
อืม
เข้าในสิ
อืม
แต่ว่าเฮาไม่ได้แต่มันอันหมู
<laughs> กระทาตัวนี้ล่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยะแล้วก็
นี่ไงย่าทำอย่างนี้นี่
เอาแบบนี้เอาเนาะ
เออ
เออ
เอาธรรมดานี่แหละม้วนใส่มือธรรมดานี่แหละ
อ่านั่นแหละ
ใส่ศอกยาอันจังอันนั้น
แล้วเสาคือเสาน้ำมันเอาคือเสเลยเนาะ
แล้วเอา ลวดหา
เอาทำไม
ใช้ศอกใช้ศอกก็ได้
ทำไมดาด้าถึงเห็นตัวนี้มาจากไหนนะ
ศอกนั่นนะ เออนั่นแหละ
ดาด้าไปเจอตรงไหนเนี่ย
ไว้สองอะไรมาฮะ
เหมือนมืออาชีพคนที่แบบเขามัด ไอ้นี่สายยางไฟแหละนะ
ดาด้าไปเจอนี่ที่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้ไอ้ปุ๊ไง
ก็อยู่ร้านปุ๊ไง
แล้วทำไมมันเจอแค่อันเดียวอย่างนี้บอก
เออยันหนึ่งไม่รู้เด็กก็ไปเล่นที่ไหน
ไม่รู้มันอยู่เฉลย สอนมายะมันเออสอนมาอีกเออ จะปลดอันนี้คอยจะปลดโลดคอย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนภาษาอันนี้ก่อน
ปลดโลดมันก็ต้องได้รอดนะยะ
นี่นี่มันมันมันจะต้องสอดไอ้ตัวนี้ไปภาษานี่
มันได้อันนั้นไม่พอได้ได้พอ จะจะปลด
อืม
เออเสือ
ลงคอยแล้วก็เฮ็ดให้หมุน
เธอม้วนก่อนเลยบ่
ใช่
อ้าวก็นี่
ก็ตอนใส่ก็ใส่ตอนนี้
นี่ตอนใส่เนี่ยเราใส่สสามคนน่ะ
บ่
ใส่ทั้งไอ้นี้เลย
เออ
อ๋อเดี๋ยวจะได้มาออมมาออกจาก
อืม ใช่แล้วเดี๋ยวเสือเขา
อืม
เออจะปลดมาแล้วมันจะปลด
รู้อยู่
มันต้องใส่กันสามคนอ่ะเพราะว่ามันต้องสอดขึ้นสอดลงนะ
อืม
อืม
เนียน มา แวบ แวบ <laughs> มีแบบแวบอีก <laughs> ย่าเจ้าเล่นยางอันนั้นย่างอ้อมยันบ่
เออยางออม
จากหน่อยละเป็นวินได้
นี่แม่นปลดตัวนี้ก็ได้ประดาไม่ต้องอันนั้น
ทีนี้ก็ง่ายแล้ว
เออ
เออทางนี้ดิ
ปลดลงมาเลย
ขึ้นข้างบน
อันนี้มันล้างเลือด
อ้าวเสียไปเอาโทรศัพท์แล้ว
เออ ดอก ดอก
อ้าวโทรศัพท์อยู่กลางแดด
เอา ดอกดอกมา
ไอ้นะฝั่งนี้
ค่ะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ม้วนต่อฝั่งนี้
ม้วนม้วนม้วนนะ
สวัสดีค่ะ
ตัดเลย
ไปเอาโทร